เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกกันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับโฉมงูเห่าราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนถูกกว่าหน้าเต็นท์อยู่แล้วนะครับเกียร์ธรรมดาครับรถใช้งานได้ปกตินะครับขับไกลสบายหายห่วงเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ดีด้วยนะครับเข้าชิดทุกเกียร์ไม่หลุดครับสีสันก็สวยงามก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับภายในก็เป็นเบาะสวยนะครับเบาะสภาพสวยเบาะไม่ขาดแอร์เย็นเพลงเพราะครับรถไม่เคยแก๊สเล่มเอกสารชุดโอนครบครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่ได้ที่แถวมอราชภัฏนครปฐมนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับแม็กยังสวยเลยนะครับสีสันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ Honda Accord ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นหน้าเต็นท์ก็ต้องมี หกเจ็ด หมื่นเป็นอย่างน้อยนะครับภายในเป็นเบาะหนังครับเกียร์ธรรมดามีเครื่องเล่นเสียงครับเบาะหนังทั้งหน้าหลังเลยครับแผงประตูด้วยครับสภาพสวยๆไม่ขาดครับไม่ชำรุดทรุดโทรมหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าห้องเครื่องก็เดิมๆตามนี้เลยนะครับซุ้มโช้คไม่มีรอยชนครับนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ